ปิ๊กมาเจ้านี้ที่ภาคเหนือช่วงนี้นะเจ้าจะปาไปดูความสามารถของน้องๆเยาวชนในเรื่องของการอู้กำเมืองในช่วงกำเมืองอู้ม่วนเจ้า
ครับ กำเมืองอู้ม่วนครับ เป็นเป็นแนว หญิงธรรมัดทะแมงคล่อง
อ๋อ
สวัสดีครับ มาพบกับกำเมืองอู้ม่วน ผมชื่อน้องสิริ เด็กชายตะกาสิริญาณภาพ อายุเจ็ดปี เรียนอยู่ที่โรงเรียนวชิรวิทย์เชียงใหม่ครับ วันนี้ผมบ่ได้มาคนเดียว มากับเพื่อนแหมคนครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อแอนฟิลด์ เด็กชายณัฐศักดิ์ อินชัยวงศ์ อายุเจ็ดปี เรียนอยู่ที่โรงเรียนวชิรวิทย์เชียงใหม่ครับ
มาปะกันวันนี้ แอนฟิลมีสุภาษิตกำเมืองอะหยังดีๆมาอู้ให้เราฟังครับ
วันนี้มาเสนอสุภาษิตกำเมืองกำว่า กินง่ายจ่ายอ่วยมักจะเป๋นคนตุ๊ก กิ๋นจิ๊กิ่นจ้ำหมั่นฮี้หมั่นฮอมักจะเป๋นคนมี สิริปอจะฮู้ก่อแปลได้ว่าจะใด
แปลได้ว่าคนที่หมั่นเก็บหอมสตางค์จะร่ำรวย คนที่ใจ๊สตางค์อ่วยจะยากจ๋นครับ
แม่นแล้วครับ สุภาษิตกำเมืองกำนี้ สอนหื้อเฮาเป๋นคนประหยัดมัธยัสถ์ ฮู้จักกิ๋นฮู้จักจ่าย ฝากเปื้อนเปื้อนนำไปปรับใจ๊ในชีวิตประจำวันตวยกั๋นนะครับ
ละอ่อนคนเมืองมาร่วมฮักษาอู้จ๋ากำเมืองตวยกันเน้อครับ
ละอ่อนคนเมือง มาร่วมฮักษาอู้จ๋ากำเมืองตวยกั๋นนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มาแบบแพ็คคู่
นั่นละเจ้า
มาแบบเป็นดูโอนะครับ คุณพ่อคุณแม่ก็มีแบบแผ่นซ้ายแผ่นขวากล้องตัวเอง
อืม อ่า อู้ยาวเห็นเนอะวันนี้นะ
ครับ ก็อัดคลิปแบบอีได้นะครับ ส่งมาในกลุ่มไลน์ของกำเมืองอู้ม่วนได้เลยนะครับเราเปิดเวทีให้ละออนได้มาแสดงความสามารถกับการอู้จากำเมืองกัน
เจ้า เจ้า